สวัสดีครับเกม Last Shelter Survival วันนี้ เราจะมารับบัตรทองกันแบบฟรีๆ และก็ง่ายๆ ด้วยการใส่รหัสเพียงแค่ 5 ตัว เป็นเกมแจกนะครับ เป็นระบบแจกมา ก็กดไปที่เมนูอาหาร แล้วก็กดที่จุด 3 จุดนะครับ แล้วก็กดที่เปิดรหัสใช้งานที่ด้านล่างซ้ายนี้นะ โอเค แล้วก็ใส่รหัส LS 888 แค่นี้เอง ก็กดยืนยันแลกเปลี่ยนสำเร็จ รับรางวัลทางอีเมลนะครับนี่มีแล้ว 1 อีเมลปุ๊บก็กดรับง่ายๆ ได้บัตรฟรี 2 ใบแล้วก็กดรับ เป็นอันจบเรียบร้อย ได้รับบัตรทอง 2 ใบ
ยังไงก็ช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ